ท้องที่สี่แล้วนะ เช้าเช้าลุยกันเต็มที่กฐิน พอเที่ยงมาบ่ายมาก็หญ้า เย็นมาก็ฟางแห้ง มันมีอยู่แค่เนี้ยสามอย่างนี่แหละสำหรับแกะ ง่าย แกะก็มีจุดเด่นตรงที่ว่า แกะเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขาแล้วก็ตัวไม่ใหญ่มาก คนเลี้ยงก็เข้าใกล้ได้ดูปลอดภัยนะครับผม ถ้าไปเทียบกับ สัตว์เลี้ยงที่ตัวใหญ่แล้วก็ บางทีมันก็น่ากลัว พี่น้องเกษตรกรที่เราเลี้ยงเข้าใกล้บางทีก็กลัว เจอสัตว์เลี้ยงที่ตัวใหญ่ นี่ตัวไม่ใหญ่มาก นะคนเข้าใกล้แบบดูดูปลอดภัยอะดูปลอดภัยสำหรับคนเลี้ยงก็ถือว่าง่ายนะครับผมนะ และเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วย พ่อค้าวิ่งเข้าซื้อถึงที่ถึงคอกถึงฟาร์ม ไม่ต้องวิ่งต้องหาให้เหนื่อยเลยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องมาก แกะ ปีนึงก็ให้สองท้องสองรอบ แบบ ขี้เหร่หน่อยก็สองปีสามท้องได้แน่นอนนะครับผม ก็สัตว์เศรษฐกิจแนะนำเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ แกะนะครับ